สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูเกมแปลกๆ ซึ่งมีใครสังเกตไหมเอ่ย ใช่ครับเกมนี้มีตัวปั่นสามตัว ซึ่งถามว่ามันแปลกขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้แปลกขนาดนั้นครับ ถ้าเล่นก็อาจจะได้แต่ว่าเล่นลำบากหน่อย ซึ่งจังหวะนี้กีชาก็เดินหาทนายครับ แล้วเหมือนหลุดวงหัวใจไปแล้วครับ เหมือนกีชาจะหาไม่เจอ ทนายก็ยังสอดส่องแล้วคอยบอกเพื่อนอยู่ครับว่า อืม กีชาอยู่นี่นะ แล้วกีชาไม่ใช่ แล้วทนายบอกแล้วครับว่ากีชาไป ทนายก็ยังไม่วางใจครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มโอเคแล้ว ทนายก็เลยกลับมาปั่นนะครับ จังหวะนี้ กีชาก็ยังเดินงงๆอยู่ครับว่าไปไหนดี ทนายก็ยังยังระแวงอยู่ครับว่ากีชาจะมาหรือเปล่า แล้วก็เริ่มเข้าเครื่องนะครับ จังหวะนี้กีชาก็มาหาเมอร์เซนแล้วครับ เมอร์เซนก็จ่ายมาก่อนนะครับหนึ่งปอกแล้ว เหมือนว่ากีชาพุ่งผีเสื้อมาเหมือนจะไม่รอดก็จ่ายเพิ่มอีกปอกนึงครับ ตอนนี้เมอร์เซนจ่ายปอกหนีเมอร์เซนรอดแต่ฟาโรห์ไม่รอดครับ จังหวะนี้ก็พยายามเดินหลอกหลอกหลอกแสง หลอกแสงฮันเตอร์ แล้วกีชาเห็นแล้วครับ ก็พุ่งตามติดหลังมาอ๋อเขาไม่ได้พุ่งใช่เขาเดินปกติ แล้วจังหวะนี้ผมคิดว่าเขาจะปาผีเสื้อข้ามหน้าต่างไป แต่ว่าผีเสื้อมันโดนตัวพอดีครับ มันก็เลยโค้งมาหาฟาโรห์จังหวะนี้ก็ต้องระแวงครับว่ากีชาสามารถปาผีเสื้อจากตรงราวบันไดลงมาได้ครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้มองหลังเลยเพราะว่ากลัวกีชาดักหน้าครับ แต่กีชาก็เดินตามปกติครับ แล้วตอนนี้กีชาจริงๆกีชาปาผีเสื้อดักลงมาเลยก็ได้ครับ แล้วบิงมาไม่โดนครับ จังหวะนี้กีชาก็เริ่มเล่นยากครับ ตรงนี้ก็ต้องมาเล่นจิตวิทยากับกีชาครับว่าจะพุ่งไหมอะไรยังไง แต่พอล่องหนมาแล้วเนี่ยมันทำให้ฟาโรห์เนี่ยไม่โดนพุ่งผีเสื้อใส่ครับ แล้วจังหวะนี้ข้ามไม้มาหลุดล่องหนเอาสปินครับ แล้วกีชางงครับกีชาหาไม่เจอ กว่ากีชาจะหาเจอก็ระยะค่อนข้างไกลแล้วครับจังหวะนี้ แล้วจังหวะนี้กีชาพุ่งไม่ติดด้วยครับ มองหน้าทัน ข้ามหน้าต่างเอาสปินมาก่อนแล้วเข้าไม้มาเล่นตรงนี้ครับ แต่ว่าพับเร็วไปนิดนึงครับกีชาพุ่งมาตีทันครับ ก็ล้มไปแต่ว่าค่อนข้างยื้อเวลาได้นานมากครับ ตอนนี้เหลือแค่เครื่องเดียวแล้วครับ แล้วลูก้าอยู่ตรงนี้ด้วย กีชาก็พยายามพุ่งมาจะเก็บแผนลูก้าครับ แต่ลูก้าก็ยังยื้อๆไว้อยู่ จังหวะนี้เมอร์เซนกับทนายปั่นแยกกันคนละเครื่องครับ แล้วเหมือนจะให้ลูก้าเข้า ตอนนี้ลูก้าก็มุดๆอยู่แล้วเดินมายอมโดนตีแผลหนึ่งเพื่อที่จะดึงครับ อันนี้มือน่าจะเร็ว แล้วจังหวะนี้กี่ชาปาผีเสื้อเหมือนจะพุ่งไปครับ แต่ว่าลูก้าช็อตแล้วผมไม่เห็นครับ ก็เลยข้ามไม้มา เอ่อ ข้ามหน้าต่าง จังหวะนี้กี่ชาตีมาอีกทีไม่โดนครับ แล้วล่องหนแล้วตอนนี้กี่ชาก็เริ่มระแวงแล้วครับ เดินตามมาชาร์จมาคิดว่าจะสวนไม่โดน ไม่โดนครับ แล้วจังหวะนี้เดินตามมาเข้าไม้พร้อมหั่นครับ ตัวอื่นทำงี้ไม่ได้ ได้แค่ฟาโรห์เท่านั้น แล้วจังหวะนี้เดินมาเล่นตรงนี้ ที่ผมกล้าเล่นตรงห้องวีเนี่ย เพราะว่าผมรู้ว่าเครื่องใกล้เตรียมแล้วผมก็เลยมาแล้วเหมือนทนายจะมาช่วยบล็อกหรือเปล่า ทนายไปเตรียมประตู แล้วจังหวะนี้ล้มมาจุดไปที่เรียบร้อยครับ ก็เล่นตรงนี้แล้วผมเห็นผีเสื้อก็เลยข้ามกลับทันทีครับ ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าเล่นบ้านริมต่อตายแน่ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะมาล้มไกลๆประตูครับ อย่างน้อยที่สุดให้กี่ชาเข้าประตูช้า และกี่ชาสับเป็นเทเลเลย ตรงนี้ก็พยายามยื้อยุดฉุดกระชากที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ กี่ชารอบคอบครับจับมั่นก่อน แล้วตรงนี้รถไฟไม่เป็นใจเท่าไหร่ครับ แต่ว่ายังไม่โดนชน ตอนนี้ทนายก็เปิดประตูแล้วครับ เมอร์เซนกับลูก้าก็อยู่ประตูนี้ครับ ประตูฝั่งนี้ก็เปิดเสร็จแล้วครับ ทนายส่องดูลูกเกมอยู่ครับ แล้วกี่ชาพุ่งมา จังหวะนี้ลูก้าก็เป็นคนดึงครับ แล้วลูก้าช็อตให้จังหวะนี้สวยมากครับ แล้วกี่ชาชาร์จมาไม่โดนครับ แล้วเขาเปลี่ยนตัวไล่เลยครับ แล้วตอนนี้กี่ชาต้องเลือกระหว่างเมอร์เซนกับลูก้า แต่ยังไงก็รู้อยู่แล้วครับว่าเอาลูก้าแน่นอน ช็อตก็ไม่มี ชายูก็ไม่มี แล้วจังหวะนี้โดนตีมาไม่โดนครับ แล้วทีนี้ก็โดนตีครับตามระเบียบ เมอร์เซนก็ยังยื้อๆอยู่ครับ ผมก็เดินมาเหมือนจะออกครับ แต่ว่าให้ทนายฮิวก่อน เพราะว่าดูเหมือนเพื่อนเขาจะอยากโลภกัน จังหวะนี้เมอร์เซนก็เปิดกล่องเอาของครับ ได้เป็นลักบี้ครับ แล้ว ลักบี้อันนี้พลิกชีวิตเมอร์เซนมากครับ ถ้าเมอร์เซนเปิดไม่ได้ลักบี้เนี่ย เกมนี้อาจจะเป็นเสมอก็ได้ ต้องมาดูจังหวะนี้ครับ กีชาเห็นเมอร์เซนแล้วครับ ตัดสินใจที่จะผีเสื้อพุ่งมาแล้วเมอร์เซนจ่ายลักบี้ออกเลยครับ จังหวะเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเมอร์เซนไม่จ่ายเนี่ย เมอร์เซนจะโดนตาแดงตี แล้วก็อาจจะเข้าเก้าอี้ไม่ทันครับ จังหวะนี้ตีมาเมอร์เซนตานี้ยังไม่ได้ดึงใคร เพราะฉะนั้นพอดึงลูก้าออกมาก็ติดภัยครับ ทนายกับฟาโรก็พยายามเดินมาช่วยลูก้าครับ แล้วตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ากีชาตีโดนลูก้าแล้วลูก้าติดสปินเนี่ย อาจจะออกประตูทันครับ แล้วตีมาโดนลูก้าจริงด้วยครับ สาม สอง หนึ่ง แล้วล้มตรงก่อนออกประตูได้ครับ กีชาเทเลมา ทุกคนก็พยายามยืนกดหัวให้ครับ แต่ว่าออกได้ก่อน เกมนี้ก็เลยเป็นเกมออกสี่ของทางด้านเซอร์ไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่เท่านี้แหละครับ ผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้เล่นนี้เท่าไหร่ แต่ว่า ถ้าอยากลองก็ลองดูได้ครับ แต่ว่า เอาตีกดสีดีกว่านะ ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนจะด่าเอา สำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นั้นนี้แหละครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย